ความเคลื่อนไหวของค่าย BMW ในขณะนี้ต้องบอกว่าเป็นที่ฮือฮาอย่างมากในเมืองไทยของเรากับเจ้าสปอร์ตเปลือย G310 คันนี้ครับ นี่คือ stunt concept bike รุ่นใหม่ของ BMW ที่เปิดตัวไปนะครับในงาน International Motorcycle Show ครั้งที่ 13 ที่เซาเปาโล บราซิลครับ ซึ่งได้มีการนำรถต้นแบบนะครับ G310 Stunt คันนี้มาทำการโชว์และแสดงอย่างเป็นทางการ เจ้าหน้าที่ของ BMW ได้มีการกล่าวครับว่าในภาพรวมแล้วกว่า 90% ของคันนี้เป็นการนำมาจากรถตัวจริงนะครับที่จะมีการเตรียมพร้อมเปิดตัวในงาน EICMA Show อิตาลีอีกครั้งหนึ่ง ในช่วงเดือนพฤศจิกายน 2058 ที่จะมาถึงนี้ G310 Stunt คันนี้ทำขึ้นมาเพื่อการแสดงโชว์นะครับสังเกตดูเห็นว่ามันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เปลี่ยนแปลงไป เบาะนั่งท้ายนะครับทำเป็นแบบอลูมิเนียมเพื่อใช้ในการเหยียบเล่นท่า นี่คือสิ่งที่เปลี่ยนไปอย่างแน่นอน มีการเสริมพักเท้าด้านหลังเพื่อการเหยียบยืนนะครับในท่าต่างๆ มีการแคล้งด้านข้างการล้มนะครับสังเกตดูเห็นนะครับว่าเครื่องยนต์ชุดนี้เป็นเครื่องยนต์สูบเดียวที่วางเอียงไปด้านหลังนะครับมีการกลับตำแหน่งของฝาสูบใหม่ ไอดีอยู่ด้านหน้าครับไอเสียอยู่ด้านหลัง และมี upside down หน้าที่หลายคนชื่นชอบเป็นอย่างมากในขณะนี้ BMW วางแผนจำหน่ายนะครับ G310 ออกไปทั่วโลกทั้งในเอเชีย อาเซียนนะครับรวมถึงในยุโรปและก็อเมริกาใต้ นี่คือชุดเบรกหลังที่เน้นการทำ stunt โชว์ครับมีดิสเบรก2ชุดต้องบอกเลยครับว่านี่คือความมันความสะใจรูปแบบใหม่ของ BMW ที่เตรียมพร้อมสู่ตลาดโลกอย่างแท้จริงในอีกไม่นานเกินรอนี้ครับการร่วมมือกันระหว่าง BMW กับค่าย TVS ของอินเดียนั้นส่งผลให้ราคาของรุ่นนี้นะครับไม่แพงเกินไป ราคาโดยแท้จริงอยู่ที่ประมาณ 90,000 บาทในอินเดียนะครับขณะที่ราคาในเมืองไทยเรานั้นต้องอยู่ที่ว่าจะมีการนำเข้ามาประกอบเมืองไทยหรือไม่ ซึ่งคาดว่าคงไม่ยากเกินไป กับการที่ BMW จะมีการนำเข้ามาประกอบอย่างเป็นทางการในอนาคตจากนี้ไปสำหรับโครงสร้างตัวถังของเจ้า G310 คันนี้เป็นแบบ Trellis Frame นะครับท่อเหล็กกลมสานไขว้ไปมาในแบบโครงถัก ซึ่งก็เชื่อว่าจะเป็นการเพิ่มมูลค่าตัวรถได้เป็นอย่างดี และในเบรกนี้นะครับเวลาก็หมดลงแล้ว ติดตามกันต่อในช่วงหน้าพักสักครู่ครับ